เป็นบริษัทเวสเทิร์นคอร์ปจำกัดนะคะ อยู่ที่กาญจนบุรีค่ะตำแหน่งงานนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ แล้วก็ที่มาเรียนผ่านออนไลน์วันนี้ก็ได้รับการแนะนำอะค่ะจากองค์กรที่เคยเข้าร่วม ตัวโครงการนะคะ แล้วก็แนะนำมาว่า อยากให้มุกลองเข้ามาเรียนรู้ดูค่ะ แล้วก็คาดหวังที่จะนำไปใช้จริงไปพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นนะคะ
โอเคค่ะ
ก็ วันนี้ที่เข้ามา
โอเคค่ะ
เพื่อ แต่ว่ามีวัตถุประสงค์
จ้ะ
เพื่อไปพัฒนาหน้างานให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าหัวข้อต่างๆเนี่ยมันสามารถเข้ามาพัฒนาในองค์กรได้จริงค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
และแตกต่างจากการอบรมนะคะ ก็คือมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันค่ะ แล้วก็กลับไปที่ทำงานนะคะ สิ่งแรกก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ แล้วก็นำความรู้เนี้ยค่ะ ไปปรับใช้ในโรงงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องที่นั่ง
ประทับใจตัววิทยากรทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็หัวข้อที่ทางวิทยากรได้นำมาอบรมในครั้งนี้ค่ะ มีประโยชน์มากค่ะ ข้อมูลแน่นสุดๆค่ะ แล้วก็มีความสนุกสนานไปในตัวด้วยนะคะ ที่ได้ทำงานร่วมกับ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ในการอบรมครั้งนี้นะคะ ส่วนข้อ2ความแตกต่างจากครั้งก่อน พอดีเก่งเพิ่งเข้าครั้งแรกก็เลย ไม่ทราบว่าครั้งก่อนเนี่ยมันสนุกแค่ไหนนะคะ แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าสนุกมากจริงๆ แล้วก็ต้องขอชื่นชมการบริหารระบบออนไลน์ได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเก่งก็ประทับใจเรื่องของการแบบแบ่งกลุ่มออนไลน์ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามันทำได้ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีการนับถอยหลังตื่นเต้นดีค่ะ ตรงนั้น นะคะ แล้วก็ข้อ3เนี่ย จะเอา ทำให้เรารู้จุดอ่อนหลายจุดเลยอะค่ะ ที่พอเราเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ย เราก็คงจะต้องเอาหัวข้อที่แชร์ทุกท่านนะคะ ให้ความรู้มาเนี่ยก็คงจะต้องเอาไปปรับใช้อีกเยอะเลยอะค่ะ ก็จะเป็น ผู้บริหารนำทางให้กับน้องๆในทีมให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ให้แชร์ผิดหวังค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเจงค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับเพื่อนๆที่บริษัทอื่นนะครับ อันนี้คือยังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ จากที่เคยไปสมาคมนะครับ แล้วก็ สิ่งที่แตกต่างจากครั้งก่อนคือว่าการอบรมออนไลน์เนี่ยเราได้นำเทคโนโลยีเข้ามาจอยทุกคนเข้ามารวมกัน นะครับ แล้วก็แยกทุกคนออกมาเป็นกลุ่มเฉพาะในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ แล้วสิ่งที่จะเอากลับไปเปลี่ยนแปลงที่ทำงานในทันทีเลยก็คือ การประชุมแบบออนไลน์ หรือการจัด training แบบออนไลน์เหมือนที่ทางสมาคมจัดขึ้นเนี่ยแหละครับ ก็จะเอาไปนำไปใช้ในทีมให้เกิดประโยชน์นะครับ
ระหว่างสาขา
เหมือนคุณอ่านเลยค่ะ
ในระหว่างสาขาครับ
โอเค
เหมือนคุณอ่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือได้รับความคิดเห็นได้แลกเปลี่ยนความรู้อะไรที่ใหม่ๆทั้งในบริษัทของตัวเองด้วยแล้วก็นอกบริษัทนะคะแล้วก็ข้อที่2เนี่ยแตกต่างจากการอบรมครั้งก่อนๆอย่างไรด้วยพื้นฐานเนี่ยการอบรมออนไลน์อะค่ะมันค่อนข้างที่มีข้อจำกัดนะคะแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันสามารถผ่านไปด้วยดีอะคือแบบ มัน smooth มากๆเลยอะค่ะคือมันแปลกค่ะแล้วก็ข้อที่3กลับไปทำงานเนี่ยสิ่งแรกที่จะไปเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งเลยปรับปรุงการทำงานของตัวเองอันดับแรกเลยเครื่องมือที่ได้เรียนในวันนี้ใน2วันนี้ค่ะมันสามารถนำมาใช้ได้จริงจริงๆเลยอะไร ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ตอนค่ำครับอาจารย์ ในส่วนนี้ในส่วนของ คุณบูซีนะครับผมเป็น ตัวแทนแล้วกันนะครับของบูซีคือ ข้อแรกนะครับ สิ่ง ที่ได้สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือ การทำเวิร์กช็อป การทำงานเป็นทีม การเอาข้อมูลของแต่ละคนเนี่ยมาแชร์ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากคำแนะนำของผู้ บรรยายนะครับหรืออาจารย์ นะก็ การทำเวิร์กช็อปเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าทีมเวิร์คคืออะไรนะครับ ส่วนข้อที่สองเองก็คือ ข้อที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเพิ่งเข้าอบรมเป็นครั้งแรกนะครับอาจารย์
ค่ะ
นะครับผม ขอผ่านแล้วกันครับ ข้อสามก็คือ สิ่งที่จะเอาไปทำเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของวิธีการเรื่องการทำเวิร์กช็อปนี่แหละ นะฮะผมจะ เอาไปทำเพื่อที่จะให้ องค์กรทำงานเป็นทีมนะครับคือ ที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นทีมแล้วจะไปทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ ไปว่าจะเป็นในส่วนของการในช่วง control อันนี้เป็นสิ่ง ที่ดีเลยครับสามารถเอาไปเพิ่ม ประสิทธิภาพได้เพิ่มคุณภาพได้นะฮะเรื่องความปลอดภัยทุกๆเรื่องอยู่ในองค์กร โอเคครับสำหรับผมก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ตบมือให้เพื่อนๆด้วยนะ ค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างใช้พลังเต็มที่สังเกตจากการที่อาจารย์ไอบ่อยๆในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเต็มที่กับในการอบรมครั้งนี้สำหรับข้อ2คือการแตกต่างจากการอบรมครั้งก่อนยังไงผมเคยเข้าอบรมร่วมกับอาจารย์เตยครั้งหนึ่งในเรื่องของ Leading and Money นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนคือในครั้งนี้เนี่ยของรางวัลจะน้อยไปนิดนึง แล้วก็คือครั้งที่แล้วนี่ก็จะมีเกมให้เล่นจากวิทยากรหลายๆท่านที่สลับสับเปลี่ยนกันมาก็รู้สึกว่าสนุกนะฮะบรรยากาศในการอบรมไม่ทำให้เกิดการง่วงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่กลับไปข้อหนึ่งอีกครั้งหนึ่งประทับใจในส่วนของน้องๆคือผมจริงๆเจตนาครั้งนี้เนี่ย เข้ามาดูว่าน้องๆเราเนี่ยมีความสนใจใน หัวข้อที่อบรมครั้งนี้ยังไงบ้างก็เห็นน้องๆมีความสนใจนะครับก็คือแอบดูอยู่ตลอด ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมกลุ่มก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็การ present การนำเสนอมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อเขามีความกล้าในการแสดงออก ส่วนข้อที่3เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านน้องๆนั่งฟังอยู่นะครับเทคนิคที่อาจารย์สอนเนี่ยสามารถนำมาแก้ไขในกระบวนการเราผลิตเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิก้างปลานำมาใช้วิเคราะห์ปัญหาที่ เกิดในเรื่องของ 4M นะครับซึ่งตอนนี้น้องๆที่อยู่ในห้องเนี่ย เขาก็เจอปัญหานี้อยู่ควรจะเอาเครื่องมือเนี้ยมาใช้ในการวิเคราะห์แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตของเราครับโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากครับผมครับ
อ่า
สิ่งที่ประทับใจก็คือประทับใจวิทยากรแล้วก็ทีมงานนะคะที่ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ก็ยังผลักดันให้มีโครงการเสริมสร้างความรู้ให้สถานประกอบการนะคะ ในส่วนความแตกต่างจากครั้งก่อนพอดีว่าเป็นครั้งแรกที่เข้ามาอบรมออนไลน์เนาะแต่ว่าเคยเข้า Happy 8 ของสสสอะค่ะก็มันก็จะแตกต่างหน่อยเพราะอันนั้นจะเน้นกิจกรรมนะคะไม่ค่อยได้เน้นความรู้หรือคุยเท่าไหร่ ค่ะสิ่งที่จะนำกลับไปทำสิ่งแรกก็คือ พอดีว่านำน้องๆที่เป็นเจนใหม่เข้ามาอบรมด้วยก็คือต่อไปเราคงจะคุยกันเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ Tool เรื่องของ PDCA เรื่องของทฤษฎีก้างปลาอะไรพวกนี้ก็คือจะนำมาปรับปรุงทีมงานนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ความรู้จากแชร์ทุกท่านนะคะคือวันนี้ความ สองวันนี้คือความรู้แน่นมากแล้วก็จากการเวิร์กช็อปคือจะได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้แชร์ไอเดียของตัวเองด้วยแล้วก็ได้รับฟังไอเดียของทุกท่านด้วยอะค่ะ แล้วก็ในส่วน การแตกต่างจากการอบรมครั้งก่อนๆคือเหมือนครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะถึงได้ เข้าร่วมอบรมของตัวโครงการค่ะ ก็เลยจะยังไม่ทราบว่าครั้งก่อนๆเป็นแบบไหนค่ะ แต่ก็กลับไปที่ทำงานสิ่งแรกที่จะทำเลยก็คือ จะนำเนื้อหาหรือว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้อะค่ะไปแชร์ให้กับเพื่อนๆในทีมหรือว่าเพื่อนๆในที่ทำงานทราบเหมือนถ้าสมมติว่าเราทราบถึงปัญหา คือแบบวิธีที่เราเรียนมาเนี่ยคือ เราจะรู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรเนี่ยค่ะเราก็จะหาทางแก้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ANC เลยนะคะ
เออ
ค่ะก็สิ่งที่ประทับใจนะคะ มาเรียนตามตรงว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของวันที่ได้อบรมในเวอร์ชันออนไลน์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเรามันจะมีสิ่งที่ประทับใจในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ทั้งความร่วมมือของพิธีกรเองหรือว่าความร่วมมือของ เพื่อนๆบริษัทอื่น ๆ เองนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการทำงาน อันนี้เป็นสิ่งที่เราประทับใจนะคะ แล้วก็ ต่างจากอบรมที่อื่นอย่างไรก่อนหน้านี้ก็เนื่องอย่างที่ว่าเรียนไปตอนแรกคืออันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าอบรมออนไลน์เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันจะแปลกใหม่สำหรับวาหมดเลย
อืม
เราเพิ่งเคยเห็นการแรนดอม จากแชร์พร้อมกันแบบนี้แล้วว่าก็เพิ่งเคยเห็น การสามารถแยกออกไปเป็นกลุ่มย่อยได้ แล้วก็กลับมาเป็นกลุ่มใหญ่ได้อีก อันนี้คือว่า แปลกใหม่สำหรับวามากๆนะคะ แล้วว่าก็เป็นเรื่องที่ประทับใจด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับไปสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคืออะไร อันนี้ก็คือว่าวาได้ความรู้ในหลายหัวข้อมาก ทั้งในเรื่องของประเด็นของการแก้ปัญหาหรือว่าแต่สิ่งหนึ่งที่วาคิดว่าวาคงทำได้เลย ไม่ต้องรอให้ปัญหาเกิดก่อน ไม่ต้องรอหาปัญหาคือไอ้เรื่องการเดินสำรวจค้นหาความสุขสู่ป่า
อือฮึ
ตรงนั้นวาว่าวาสามารถทำได้เลย ไม่ต้องรอให้ปัญหาเกิดก่อน อันนี้วาคงจะเอาอันนี้ไปทำเป็นอันดับแรก ใช่ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ในฐานะนะคะของ
ใช่นะคะแล้วก็ได้รับพลังงานจากทั้งอาจารย์แล้วก็จากเพื่อนๆทุกคนนะคะว่า2 วันนี้เต็มที่เลยนะคะไม่มีลดเลยแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่ ค่ะ ในส่วนของความแตกต่างจากการอบรมนะคะปกติเนี่ยถ้าเกิด อาจจะไม่ใช่ว่าครั้งก่อนนะคะแต่ก็คือว่าการอบรมปกติกับการอบรมออนไลน์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเข้าห้องเนี่ย ก็คืออาจจะนั่งมุมใครมุมมันแล้วก็หันหน้าไปทางอาจารย์คนเดียวอาจจะไม่ได้ปฏิสัมพันธ์หรือ เห็นหน้ากันอย่างออนไลน์นะคะอันนี้ก็คือทุกคนเนี่ยจะโชว์หน้าเข้าไปอยู่ ในคอมทั้งหมดจะเห็นหน้ากันนะคะ ก็ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเรื่องออนไลน์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ New Normal นะคะ แล้วก็ส่วนของอันที่สามในเรื่องของ สิ่งที่จะนำไปใช้นะก็คือว่าในลักษณะของการอย่างเมื่อกี้ ที่บางท่านอาจจะนำเสนอไปแล้วในเรื่องของการจัดกลุ่มการแยกกลุ่มการออนไลน์นะคะก็คือว่า ตอนนี้เราเห็นเครื่องมือที่อาจารย์ได้นำมาใช้เนี่ยเราก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องแปลกใหม่นะ ในการที่จะนำมาพัฒนาในส่วนของ ต่อยอดอีกนะคะในเรื่องของการแบ่งกลุ่มย่อยและอีกอันนึงที่ประทับใจที่เราจะต้องเอาไปใช้แน่ๆนะคะก็คือปลายปีเนี่ย การหมุนวงล้อของอาจารย์ค่ะ ในเรื่องของการ select ของแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปจับฉลากคิดว่าจะนำเอาไปจับฉลากพนักงานที่ ตอนนี้อาจจะต้องไม่สามารถมารวมกลุ่มกันได้เนี่ยเราจะนำมาใช้นะคะก็คือว่าจะใช้ตัวนี้เนี่ยในการฉายเข้าไปในจอโปรเจคเตอร์ให้พนักงานอยู่แผนกใครแผนกมันแล้วก็ดูอะไรเงี้ยนะคะก็คือจะได้รู้ว่ามันก็สนุกดีนะคะอาจารย์อันนี้เป็นเรื่องที่ประทับใจมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ช็อปอะค่ะได้ใช้เครื่องมือต่างๆที่ได้เรียนรู้นะคะตลอดการอบรมเลยแล้วก็ แตกต่างไหมอันนี้บุ๊กเข้าเป็นครั้งแรกนะคะก็เลยอาจจะยังไม่เคยได้เรียนรู้ครั้งก่อนๆมานะคะแล้วก็สุดท้ายอะค่ะสิ่งที่จะนำไปใช้ก็น่าจะเป็นพวก Work Site Control หรือว่า Visual Control อะค่ะที่อันเนี้ยเหมือนด้วยความเป็น รุ่นใหม่อะค่ะก็จะไม่คุ้นชินกับการทำพวกแบบ Visual Control มากมายไงค่ะก็เลยรู้สึกว่า มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะมากๆมี Impact เยอะมากๆก็เลยน่าจะนำไปใช้เป็นสิ่งแรกค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทไม่เป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง7 ขวบนะคะ
ว้าว
แล้วก็มีนวดคุณแม่เป็นสปานวดคุณแม่ ก่อนคลอดหรือหลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นวดแม่และเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งงานที่ทำอยู่ปัจจุบันคือ HR and Admin Manager นะคะ ก็ได้ทราบข่าวเรื่องหลักสูตรเนี้ยก็บอกเลยว่าสนใจอะไรที่เกี่ยวว่าทำให้พนักงานมีความสุขเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับองค์กรมากเลย เพราะว่าถ้าเขามีความสุขก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเขาดีขึ้น เรื่องการอยากจะเปลี่ยนงานหรืออะไรเงี้ยอัตราการเปลี่ยนก็น่าจะน้อยลงค่ะคิดว่าน่าจะเอาประโยชน์ไปใช้ได้มากเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ได้เข้ามาเพราะว่าหัวข้อน่าสนใจเนาะแล้วก็จะนำความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ครับ ไปปรับใช้กับกิจกรรม Happy Workplace ขององค์กรครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับคุณใจติดธุระประมาณสัก10 นาทีครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อน นะครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีครับผมยิ่งศักดิ์นะครับยิ่งศักดิ์พันธ์ภักดีนะครับที่เล่นแสบนะครับก็จากบริษัทนิโต้มาเทคนะครับก็ตำแหน่งงานนะครับเป็น PA Supervisor นะครับก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการพนักงานนะครับ
อืม
ก็ ที่เข้ามาศึกษาหาความรู้ครั้งนี้นะครับก็ต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้เข้ากับกลุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็ ก็จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดนะครับครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
ก็ที่มาเรียนก็ อยากจะ ได้ความรู้การนำเอา8 ศาสตร์เข้ามาประยุกต์ใช้แล้วก็ สร้างก่อให้เกิดการเป็นวัฒนธรรมองค์กรแห่งความสุขครับ
โอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธีรนันท์มีจันเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบตำแหน่งงานที่รับผิดชอบปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่บุคคลนะคะทำ อยู่ฝั่งเปโรค่ะ แล้วก็ทำไมถึงได้มาเรียนรู้ผ่านออนไลน์2
ค่ะ
วันก็เห็น ชื่อหลักสูตรน่าสนใจ อยากรู้ว่ามันจะพิชิตความสุขเชิงรุกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนสิ่งที่คาดหวังก็ อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการเทคนิคแล้วก็กิจกรรมจาก ที่บริษัทอื่นๆนะคะว่าทำกันยังไงบ้างมีเทคนิคอะไรให้องค์กรประสบความสุขแล้วก็รวมถึงพนักงานได้รับความสุขด้วยอะค่ะ
โอเคขอบคุณคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
แล้วก็ คาดหวังที่จะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานค่ะ
โอเคค่ะไก่ดำเข้าสองคนไหมคะ อีกท่านหนึ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมใจบารมีสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อชิงชิงค่ะ ก็คือบริษัทไฟฟาร์มไก่ดำนะคะ ตำแหน่งก็คือเป็นพนักงานบัญชีค่ะ ทำไมถึงได้มาเรียนรู้ก็คือ อยากจะได้ความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็คาดหวังจะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
โอ
นินแฟนสานะคะ ชื่อเล่นปานินค่ะ ชื่อองค์กรนะคะ บริษัท Global Marine Frozen Food จำกัดค่ะ ตำแหน่งงานที่รับผิดชอบอยู่นะคะ เป็น เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพค่ะ ก็คือจปวิชาชีพนั่นเองค่ะทำไมถึงอยากมาเรียนรู้ผ่านออนไลน์2วันนะคะ ก็คืออันดับแรกค่ะ ได้รับโอกาสค่ะจากพี่ที่ทำงานนะคะ ให้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วโครงการนี้ค่ะ เป็นโครงการที่มีหัวข้อที่น่าสนใจ แล้วก็อยากเรียนรู้ว่า ไอ้คำว่า8ศาสตร์พิชิตความสุขเชิงรุกในการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถ เข้าใจและสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ค่ะ ไปปรับใช้แล้วก็ต่อยอดในการทำงานให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับบริษัทได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ